Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT CHANNEL นะครับโอเคครับวันนี้เราไปอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมแล้วก็เรามาอยู่กับ ID Server 600 นะครับผมแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเจ้าพุริพุริพริซันเนอร์นะครับผมมารีวิวนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ 600 นะฮะซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆอย่างเงี้ยพุริพริซันเนอร์โคตรโกงครับแล้วก็โคตรเล่นสนุกครับสำหรับเจ้าตัวพุริพริซันเนอร์นะฮะก็น่าจะเล่นได้อีก 1 เดือนถึง 2 เดือนนะครับผมสำหรับเซิร์ฟใหม่ๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับเจ้าพุริพริซันเนอร์นะฮะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับผมขอฝากร้านเติมเกมนะครับ WISDOM TOPUP นะครับผม ร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมเติมถูกเติมไวนะครับไอเรื่องเติมไวนี้ไวจริงครับ ไม่อยากจะพูดครับคือไวจัดครับก็ลองไปทักไปที่เพจกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับคลิกไปที่ลิงก์แล้วมันจะเด้งไปที่เพจแล้วก็ลองทักไปเติมกันดูนะครับโปรโมชั่นราคาถูกมากสำหรับเกม One Punch Man นะครับผมแล้วก็มีเกมอื่นๆให้เติมอีกมากมายเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้ามาในเกมมาอธิบาย skill พุริพุริพริซันเนอร์กันหน่อยละกันนะครับผมว่าเล่นในเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยเซิร์ฟ600หรือว่า600บวกบวก600ขึ้นไปเนี่ยมันดียังไงเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันโกงมากเลยนะในเซิร์ฟใหม่ๆทุกคนอ่ะมาที่ skill ปลุกตื่น passive ครับผมปลุกตื่นอยู่ที่ skill 1ครับ เลเวล1ครับก็มี skill ที่เรียกว่าพิการเข้ามานะครับผมก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะคือมันจะไม่ให้สามารถฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถไล่โจมตีได้นะครับอธิบายง่ายๆเลยพิการก็คือการไล่โจมตีได้นั่นเองนะครับ มาที่ skill passive ครับ skill passive เนี่ยมันจะต่อต้านนะครับผมต่อต้าน ตัวมันเองครับผมก็คือตัวมันเองที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถล่อลวงได้นะครับผม skill ล่อลวงมาต่อเนื่องที่ skill ล่อลวงมันจะอยู่ที่ skill ulti ครับทุกคนนี่ครับผมล่อลวงก็คือเป้าหมายเนี่ยจะออกจากการต่อสู้นะครับผมแล้วก็จะสุ่มใช้เอฟเฟกก็คือเราจะ Copy มาแล้วก็ใช้ skill ของคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเราทำอาวุธนะครับผมอัพเป็น3ดาวเนี่ยก็จะทำให้เป้าหมายหลักทั้งในแนวตั้งเนี่ยติด stun 1 รอบนะครับโคตรดีครับถ้ามีอาวุธก็คือดีมากนะครับผมสำหรับเจ้าพุริพุริพริซันเนอร์ถ้าคิดจะเอาพุริต้องคิด จะเอาอาวุธด้วยนะครับผมมันจะใช้งานคุ้มที่สุดเลยนะครับล่อลวงก็คือเป้าหมายเลิกต่อสู้ทันทีและก็ใช้ skill ulti ได้บางส่วนนะครับมันจะควบคู่กันกับ skill passive ของมันก็คือจะกันตัวมันเองครับก็คือการล่อลวงนั่นเองนะครับ ส่วน skill ธรรมดาทั่วไปก็ไม่มีอะไรครับ จูบรักแท้นะครับผมก็จะทำให้เป้าหมายฝ่ายตนเองเนี่ยฟื้นฟูพลังโจมตี 120% นะครับก็ดีเหมือนกันนะครับผม skill นี้ก็ดี skill หนึ่งดีทุก skill เลยครับถ้าพูดกันง่ายๆ คือสามารถ Copy ได้แล้วก็มี stun ด้วยครับ ดีสุดๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวของเราซะก่อนนี่ครับ ก็ item เฉพาะ 3 ดาว ตาเฉพาะก็ 3 ดาวครับของหายากนะ แล้วก็ของที่ใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมใช้เป็น HP แล้วก็ใหม่ๆเนี่ยเราเน้นความเร็วไว้ก่อนนะครับการ์ด buff ก็ง่อยๆกากๆเน่าๆเลยครับการ์ด buff ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เล่นแบบตามมีตามเกิดนะครับผมถ้าเกิดใครได้ไปเห็น ID หลักก็คือจะคนละแบบคนละ feel เลยนะ แต่ เซิร์ฟใหม่เนี่ยมันจะมันและก็สนุกกว่าเยอะเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว เราเนี่ย จะไปหวดกันกับ ลานประลองหน่อยแล้วกันนะ ผมขอไปตีคนในลานประลอง เพื่อที่จะได้รีวิว skill ให้ทุกคนได้ดูนะสำหรับใครที่กำลังคิดแล้วคิดอีกว่าจะยอมเติมพาร์ทเพื่อที่จะปลุกตื่นเอาเจ้าตัวพุริพุริพริซันเนอร์หรือเปล่า ถ้าเกิดมีงบประมาณก็จัดเลยครับ มาผมไปตีกับน้องนนท์นะครับ อันดับ 5 ของเซิร์ฟนะครับผมมา เรามาลุยกันเลย เริ่มเกมนะครับ ผมจะเอาพุริพุริพริซันเนอร์เนี่ยไปอยู่กับเจ้าคิงนะทุกคนไปอยู่กับเจ้าคิงนะ มาก่อนด้วยครับ วิชาดาบเสียงฟาดฟันปาปาปาแบมไปหนึ่งทีครับ โอ้โห อยู่ที่9.8 ล้านนะครับ ฝังสี่เงาเหลาสี่ทิศแบมไปหนึ่งทีครับ ติดไปที่เจ้าตัวเมลชากาครับผมแล้วก็ตามด้วยซีลินเตะไปหนึ่งทีติดกระดูกครับผม ตามด้วยคิงเอนจินครับ ตอนนี้เรากำลังถูกเขาย้ำกระหม่อมอยู่นะกำลังถูกเขา ulti ใส่แบบรัวๆเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นซูเปอร์เทเรกติแบมมาอีกหนึ่งทีโอ้โห4.4 ล้านครับทุกคนแล้วก็ตามด้วยวิชาดาบแสงดาวของผมนั่นเองนะครับปาดปาดปาดแบมไปหนึ่งทีครับ damage 9.2 ล้านครับ มาแล้วครับ อ้อมกอดแห่งรักทุบปั๊มไปหนึ่งทีครับโอ้โหติด stun ติด stun ทันทีนะครับโอ้ โห จัดไปครับ แล้วทีนี้นะครับเราจะได้คิงมานะครับผมเราจะได้คิงมาทีมของเรานะฮะถ้าเกิดได้มาเนี่ยมันจะเป็น skill ที่แบบว่าฝั่งเราดึงฝั่งตรงข้ามมาได้ครับผม เสียงเรียกแห่งความหวังครับผมแบมนะครับผม จัดไปครับขึ้นซูเปอร์เทรดเคตีครับบึ้มมาอีกหนึ่งทีครับ4.2 ล้านนี่ครับคิงมาแล้วครับคิงโดนออกจากสนามครับ แล้วก็มา ulti อยู่ฝั่งผมเฉยเลยครับโอ้โห ย่างโกงนะครับผมตีกับแทงท็อปมาสเตอร์มาจังหวะเน่นะครับ แล้วก็เกลวินไล่เตะมา แล้วก็อ้อมกอดแห่งรักอีกหนึ่งทีทุบไปที่เกลวินครับแบมไปหนึ่งทีติด stun อีกแล้ว ตอนนี้ stun ไป3ตัวแล้วก็อ้อมกอดแห่งรักอีกทีนึงก็แบมไปอีกหนึ่งทีก็ติด stun อีกแล้วนะครับ โอ้โห ทุบดินแตกสลายนะครับผมปับปับบัมคือมายืนกับคิงนี่ดีมากเลยครับผมไล่ ulti รัวๆเลยนะครับ King Engine ไปอีกหนึ่งทีจังหวะนี้ครับผมทุกคนแล้วก็ตามด้วยอ้อมกอดแห่งรักอีกแล้ว โอ้ยเอาพุริพุริเซเนอร์พุริพริซันเนอร์ไปเอาไอตัวเกลิวกันชุบมานะครับผมทุบดินแตกสลายไปอีกหนึ่งทีแบมโอ้โหครับผมจังหวะนี้8 ล้าน 5 King Engine เสียงเรียกแห่งความหวังนะครับผม ปั๊มไปหนึ่งทีครับเป็นยังไงต่อครับจังหวะนี้แล้วก็ทุบดินแตกสลายครับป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 ั๊มโอ้โหเม็ดเจมก็ยาวเหยียดกันเลยทีเดียวนะครับอ้อมกอดแห่งรักนะครับผมปั๊มไปที่แทงท็อปมาสเตอร์ครับผมโอ้โห ทุบดินแตกสลาย stun กันทั้งทีมแทบไม่ต้องเล่นกับแบมไปอีกหนึ่งทีครับผมจัดไปฮะ มาเสียงเรียกแห่งความหวังครับผม โอ้โหครับทางซุยริวกับเกวินตายครับอ้อมกอดแห่งรักครับอย่างปวดเลยครับปั๊มอีกหนึ่งทีโอ้โห ulti รัวๆครับติด stun แน่นๆกันไปเลยครับทุบดินแตกสลายครับแล้วก็ฟาดบึ้มไปอีกหนึ่งที โอ้โห จัดไปเสียงเรียกแห่งความหวังครับปึ๊บปับปึ๊บปับ King Engine ไปฮะจังหวะนี้ครับผมเรียบร้อยครับแล้วก็ King Engine มาอีกหนึ่งทีครับแทบไม่ต้องเล่นกันเลยนะครับผมฝั่งตรงข้ามนะครับผมเจอแบบนี้ก็คือบอกว่าไม่ต้องเล่นนะครับผมมาครับนี่ครับปืนใหญ่คำราวครับปืนใหญ่คำราวอะไรปืนใหญ่คำราวก็ปาดฉีดไป248 ล้าน <laughs> ตายหมดเลยแล้วก็แซ่ฟาดทลายภูผาปั๊มไปที่ คิงครับเรียบร้อยเจอดาบลูนคุมดาบดาบคมลูนปาดไปหนึ่งทีจบเกมนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าป่วนมากๆนะครับผม stun กันรัวๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวพุริพุริพริซันเนอร์นะครับ โอเคครับผมก็ ใครที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ใกล้เคียงแถวๆนี้นะครับผมก็ฝากติดตาม ID Server 600 ของ LUNG YUT ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ LUNG YUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ